สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องพลอยใสเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้มากับรถเล็กใช้งานนะคะ คันนี้ค่ะ Toyota New Vios นะคะ 1.5e ตัวรองท็อปกันเลยทีเดียวนะ มาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ มาเจอกับล้อแม็กนะคะ มากับแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะของ Toyota นะจ๊ะนะ ระบบประตูนะคะ ด้านในจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้สะดวกสบายแน่นอน มาคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ และเบาะ นะคะ สีครีมนะคะ ดูสะอาดตามากเลย เหมาะสำหรับนะคะสาวๆนะคะ ที่ชอบรักความสะอาดนะคะ คันนี้มากับเกียร์ออโต้นะคะ ใช้งานได้สะดวกสบายนะคะ ด้านหลังนะคะ เบาะผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางนั่งสบายนะคะ จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะคะสำหรับเดินทางเราสามารถวางแก้วน้ำได้เนาะด้านท้ายนะคะไม่ได้เล็กนะคะ คันนี้ ดูในส่วนของท้ายนะคะ กว้างมากเลย จะให้ลงไปนอนยังได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านใต้นะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะยาง ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์นะคะ การเปลี่ยนยางนะคะ คันนี้ พิเศษมากสำหรับ Vios นะคะ ปี 2018 นะคะ ราคาหันสุดๆค่ะ เหลือเพียง 389,000 บาทนะคะสำหรับโปรนะคะธันวานี้จัดหนักจัดใหญ่ ใจสั่นเวอร์ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ สะอาดนะคะ ไม่มีคราบเยิ้มนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ในส่วนของกันความร้อนนะคะ ตัวนี้ยังคงสภาพดีนะคะ สติกเกอร์นะคะยังอยู่คงเดิมนะคะ ในส่วนของตัวคานนะคะรอยเมคอาร์ตต่างๆนะคะ ยังคงเดิมดีอยู่เหมือนเดิมนะคะ คันนี้นะคะ สำหรับสาวๆนะคะ หรือหนุ่มๆที่อยากจะได้ไปใช้งานนะคะ ห้ามพลาดเลยจริงๆนะคะ กับโปรโมชั่นดีๆนะคะ เดือนธันวาคมสำหรับใครที่อยากจะได้คันนี้นะคะ เราจัดให้จัดหนักยังไง ช่วยผ่อนนะคะ จนถึงกลางปีหน้าเลยทีเดียวนะคะ อาจจะถึงช่วงเปิดเทอมของคุณลูกๆเลยทีเดียวนะ สนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะคะ 0814999044 นะคะ เรายินดีนะคะให้คำปรึกษานะคะสำหรับทุกคนที่อยากจะได้รถไปใช้งานนะคะ กับครอบครัวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยใสต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ โปรนี้ช้าหมดอดนะจ๊ะไปกลับบ้านกัน